สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ เอ เอ็ม หนึ่งห้า ดี วาย วันนี้มารีวิวสว่านไขควงของ iMac รุ่น ไอ เอ็ม ไอ เอส สิบสอง โวลต์รุ่นนี้ นะครับ ด้วย body ที่กระทัดรัดนะครับแล้วก็จากการทดสอบเบื้องต้นถือว่าโอเคเลยนะครับเพิ่มความรวดเร็วต่อการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็น ไข เกลียวปล่อยต่างๆหรือว่าขันโน่นนั่นนี่ นะครับจากเดิมบางทีเราอาจจะใช้ไขควงในการขันนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเฟอร์นิเจอร์หรือว่างานประกอบพวกไม้อัดพวกทำตู้ลำโพง นะครับบางทีถ้าเราไม่มีเครื่องมือนะครับในการ ทำงานบางทีอาจจะช้าแต่ว่าถ้าเรามีอุปกรณ์เครื่องมือแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น iMac สว่านเจาะหรือว่า iMac สว่านไขควง นะครับก็จะทำงานได้หลากหลายมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพิเศษยังไงด้วย body ที่กระทัดรัดนะครับแล้วก็นี่ หัวเปลี่ยน นะครับเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นแฉกแบนต่างๆนะครับหรือว่าดอกสว่านนะครับก็ทำได้ง่ายขึ้นเพียงแค่เราดันออกแล้วก็ดึงออกแค่นี้เองนะครับถ้าเข้า ดัน แล้วก็อัดเข้าไปปล่อย นะครับเรียบร้อยอีกประการหนึ่งนะครับตรงนี้พิเศษเข้ามาคือนี่ มีแถบสถานะบอกแบตเตอรี่ด้วย นะครับมีไฟ แอล อี ดี นะครับเวลาเราทำงานกลางค่ำกลางคืนก็สามารถใช้งานเพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้นปรับทวนเข็มตามเข็มได้นะครับนี่ สิ่งพิเศษอีกอันหนึ่งก็คือตรงนี้ บางคนอาจจะมองดูแบบเฮ้ย ก็ธรรมดาแต่ว่าด้วยน้ำหนักตรงนี้มันนะครับเพราะว่าบางรุ่นบางทีเราเจาะเราขันเกลียว นะครับหมุนเกลียวบางทีเราต้องใช้แรงในการกดเข้าไปแต่ว่ารุ่นนี้ ขอเพิ่มน้ำหนักตรงนี้มานะครับ บางครั้งบางทีเราอาจจะไม่ต้องกดด้วยซ้ำไปเพียงแค่เราวาง นะครับวางกับไม้กับ หัวน็อตที่เราจะทำการขัน นะครับ บางทีเราไม่ต้องออกแรงเลย นะครับเพียงเราวางธรรมดานี้แล้วก็ปล่อยแล้วก็ขันเข้าไป นะครับก็จะช่วยลด กำลังตรงนี้ได้เยอะเลย นะครับ แบตเตอรี่ตรงนี้ให้มา สิบสอง โวลต์ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิแอมป์ นะครับรับประกันหนึ่งปีแล้วก็พิเศษก็คือแบตไม่เสื่อมด้วย นะครับให้มาสองลูก ในกรณีที่เราไม่ได้ใช้งาน เก็บไว้สัก สองสาม อาทิตย์หรือว่าหนึ่งเดือนแค่เราเอามาชาร์จก็สามารถใช้งานได้ปกติ นะครับนี่ผมชาร์จไว้อยู่ก็จะขึ้นแท็บสถานะสีแดงถ้าเต็มก็สีเขียวนะครับก็จะมีหัวชาร์จอะแดปเตอร์มาให้ด้วยเดี๋ยวมาให้ดูแป๊บหนึ่ง output สิบสามโวลต์จุดห้านะครับ ศูนย์จุดสี่ แอมป์ นะครับในรุ่นนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกันนิดหนึ่งเดี๋ยวไปทดสอบกันนิดหนึ่งแบตเตอรี่สามารถกดแล้วก็ดึงออกง่ายๆเท่านี้เอง นะครับแรงความเร็วรอบนะครับ สองพันสี่ร้อย อาร์ พี เอ็ม นะครับ อีก สิ่งหนึ่งก็คือนี่บางรุ่นไม่มีระบบฟรีในตัวนะครับบางทีเราเจาะ เราขันน็อตนะครับกรณีที่เราขันจนแน่นแล้วถึงพื้นแล้วนะครับยึดกับตัวชิ้นงานเรียบร้อยแต่ว่าหัวสว่านนี้ไม่ฟรีทำให้หัวน็อตตัวนี้พังได้แต่ว่า ด้วยตัวนี้ทำระบบฟรีมาในตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นหมุนซ้ายหรือว่าหมุนขวาก็ฟรีในตัวอยู่แล้ว นะครับ อ่าโอเคย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆสมาชิกสนใจก็สามารถไปค้นหาใน Shopee หรือว่า Lazada นะครับเพียงแค่เราพิมพ์คำว่าเครื่องมือสว่านไขควง นะครับ ไอ เอ็ม ไอ เอ็ม ไอ เอส สิบสอง โวลต์นะครับหรือว่า iMac ไอ เอ็ม ไอ เอส สิบสอง โวลต์นะครับก็สามารถไปดูรายละเอียดหรือว่าจะสั่งสั่งซื้อก็ได้นะครับเดี๋ยวไปดูการทดสอบนิดนึงโอเคนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวมาทดสอบให้ดูเลยนะครับอันนี้ผมจะเจาะด้วยสกรูขนาด ครึ่ง สกรูเกลียวปล่อยแบบนี้ นะครับโอเคนะครับเริ่มเลยอ่า อันนี้ผมจะเจาะทั้งหมดหกตัว นะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง พอเราขันจนสุดแล้วนะครับก็จะฟรีอัตโนมัติ ให้อ่า ก็จะช่วยป้องกันนะครับไม่ให้หัวเกลียวปล่อยตัวนี้เสียหายไปด้วยนะครับ อ่าโอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเอาออกก็ปรับตรงนี้ นะครับเพื่อทวนเข็มนาฬิกา นะครับเมื่อกี้ตามเข็มอันนี้ก็ทวนคือดึงออกนะครับ อ่าออกมาแล้วอันที่หนึ่ง อันที่สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ตัวสุดท้าย นะครับอ่าเรียบร้อย นะครับสำหรับสว่านไขควง iMac รุ่น ไอ เอ็ม ไอ เอส สิบสอง โวลต์รุ่นนี้ นะครับถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยหรือว่าต้องการสั่งซื้อก็ค้นหาผ่าน Shopee หรือว่า Lazada นะครับคำว่าเครื่องมือสว่านไขควง สิบสอง โวลต์ ไอ เอ็ม ไอ เอส สิบสอง โวลต์ iMac นะครับหรือว่าสว่านไขควง โอเคนะครับถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสำหรับนี้สวัสดีครับ